สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แคทจะมาอัปเดตเพื่อนๆทุกคนเรื่องเห็ดกันนะคะ คือทุกปี ประมาณช่วงนี้แคทก็ไปเก็บเห็ดแล้วนะคะ เป็นเสาร์อาทิตย์นี้แคทจะไปเก็บเห็ดกัน เป็นเห็ดมาซึทาเกะนะคะ แต่ว่าปีนี้แห้งมากค่ะในป่า แล้วก็ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆมีไฟป่าเยอะมาก มีตั้งหลายจุด มีหลายรัฐเลยนะคะ ไฟไหม้ แล้วเขาก็เลยแบนไม่ให้คนเข้าป่ากัน เขาก็กลัวคนเข้าป่าแล้วมันอาจจะไฟไหม้แล้วคนหนีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคนอาจจะเข้าไปทำให้ไฟไหม้ป่าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามีบางคนเราไม่สูบบุหรี่แต่ว่าบางคนเขาอาจจะสูบบุหรี่ เวลาเขาสูบบุหรี่แล้วเขาไม่ทันระมัดระวังอะเนาะ ก็อาจจะ ไหม้ป่าได้นะคะ แล้วป่าทางนี้นะคะเพื่อนๆมันจะเป็นส่วนมากจะเป็นต้นสนนะคะ ต้นสนเนี่ยมันจะมีน้ำมัน แล้วก็เวลาแห้งเนี่ยมันจะไปไวมากนะคะ ไฟ ถ้าไฟติดแล้วเราอาจจะหนีไม่ทันอะไรอย่างนี้ ถ้าคนของคนอเมริกานี่นะคะ เขาจะซีเรียสมาก ถ้าหากเป็นถึงเรื่อง ความเป็นความตายอย่างนี้เขาจะซีเรียสมากนะคะ เขาก็เลยห้ามแล้วก็ไม่ให้คนเข้าป่าเลย ไม่ว่าจะทำอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาห้ามหมดเลยนะคะ เขาไม่ให้เข้าป่า แต่ว่าถ้าหากว่าเราขับรถผ่านถนนอะไรอย่างนี้ เขาก็ให้ผ่านอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เห็นเขาออกมาบอกว่าเห็นข่าวนะคะ บอกว่า ช่วงนี้เขาแบนอยู่แต่ว่าประมาณช่วงวันที่1ของเดือนหน้านะคะ ตุลานะคะ เขาจะมาดีไซน์อีกทีว่าดูซิว่าถ้าหากว่าป่ามัน มีฝนหรือว่าอะไรมันจะชื้นขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันชื้นขึ้นมาบ้างไม่มีไฟแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยแห้งแล้วเขาจะให้คนเข้าป่าได้ค่ะ ก็เรารอวันนั้นอยู่ค่ะ <laughs> หวังว่าฝนจะตกลงมาบ้างเนาะช่วงนี้ ค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ไม่มีเห็ดเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ ช่วงนี้แคทจะ ส่วนมากก็จะไปจับกุ้งแล้วก็เอากุ้งมาทำกินอะไรนิดๆหน่อยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ จะได้เห็นเราสองคนในชีวิตประจำวันของเราสองคน แต่ว่าช่วงนี้แคทจะทำงานเยอะหน่อยนะคะ ก็พยายามจะอัปโหลดคลิปบ่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้แคทไม่ทำงาน วันนี้แคทก็เลยมีเวลา วันนี้แคทมีเวลาได้นอนแบบ นานเลยรู้สึกสดชื่นมากดูค่ะ หน้าจะเต็มเลย <laughs> ส่วนมากถ้าหากว่าเรานอนไม่พอเนาะหน้าจะคล้ายๆแบบว่าหน้าบวมหน้าไม่สดชื่นนะคะ แต่ว่าวันนี้แคทรู้สึกดีมาก <laughs> สบายสบายรู้สึกสบายสบายตัวมากค่ะ คือว่าเราได้พักผ่อนพอเนาะ ค่ะเพื่อนๆก็แคทก็กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะทั้งแคทแล้วก็ทักพี่ลุกนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะคะ เราก็สองทั้งแคทแล้วก็พี่ลูกเราสองคนจะเป็นคนคุยไม่เก่งแต่ว่าเราสองคนจะ เป็นคนตรงนะคะเป็นคนพูดตรง เรารู้ว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่เราก็พูดไปตามที่เรารู้นะคะ แล้ว ก็แคทก็จะ เร็วๆนี้ถ้าแคทมีเวลาแคทก็จะ ทำวิดีโอ Q&A ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าแคทมาอเมริกายังไงทำไมถึงมาอยู่อเมริกาแล้วก็แคทกับพี่ลูกเราเจอกันยังไงแล้วก็ชีวิตประจำวันเราทำมาหากินยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแคทจะมา ทำ วิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันเพราะว่ามีหลายคนถามแคทมาแคทก็ยังไม่ค่อยมีเวลา ค่ะเพื่อนๆแคทก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกกำลังใจคำแนะนำคำติชมทุกๆอย่างนะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่ เพื่อนๆส่งมาให้นะคะค่ะเพื่อนๆถ้าหากว่าถ้าไม่มีคำติเลยเราก็จะทำอะไรออกมาไม่ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ความผิดพลาดของเรามันอยู่ตรงไหนหรือว่าอะไรที่เราจะต้องแก้อย่างนี้ เราก็ไม่รู้เลยนะคะถ้าหากไม่มีเพื่อนๆคนไหนมาแนะนำเราเราก็ทำไม่เป็นเหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนนะคะค่ะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ขอบคุณทุกคนนะคะแกก็คิดถึงทุกคนแล้วก็รักทุกคนนะคะค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ